เอาละครับก็กราบสวัสดีคนไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนกันด้วยนะครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องบอสใหญ่ ชาแนล V หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับก็เป็นช่องที่สองนะครับก็ช่องเก่าบินนะครับก็ช่องนี้จะลงบาคาร่าเป็นหลักนะครับ โอเควันนี้เราก็มาด้วยทุนหกสิบบาทนะครับก็จะมาจัดกันที่สูตรการอ่านห้องนะครับเป็นสูตรที่ผมนำมาใช้วันนี้เป็น สูตรตัดห้องนะครับโอเคเปิดมาไม้แรกก็เราเจอห้องสี่นะเป็นห้องน้ำเงินสามนะครับก็จัดไปเลยนะตัดแดงนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นสูตรตัดนะผมจะห้องที่มันเป็นตัดอย่างเดียวเลยนะ ก็จะเป็นพวกสามตัดหนึ่ง สองตัดหนึ่งนะครับเป็นต้นนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูไพ่นะครับเปิดมาใบแรกของเราสี่แต้มนะฝั่งนู้นยังไงโอเคหกเสมอโอเคไว้ไม้แรกมาเสมอนะ ไปเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะรวดเร็วหน่อยรวดเร็วหน่อยนะ มาแค่ทุนหกสิบบาทนะครับรอบนี้ ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าจะไปสุดที่เท่าไหร่นะครับ โอเคเดี๋ยวมารอแจกไพ่กันนะครับรอบนี้ โอเคเรามาโก้งนะครับเราโก้งใบแรกป๊อกป๊อกเก้ามาขอป๊อกเก้า ได้ห้าแต้มนะไม่เป็นไรฝั่งเขายังไง โอเคฝั่งแดงสามแต้มนะครับของเราจั่วสี่เป็นเก้าหรือเปล่า เฮ้ยโอ้โหจั่วสี่เป็นเก้าจริงทุกคนสวยงาม มาแล้วครับไม้ที่หนึ่งของเรา โอเคเห็นห้องนี้นะครับน้ำเงินมายาวอย่างนี้เท่ากันเลยสี่กับสี่นะ ก็ไม่ต้องรอช้าตัดเลยครับตัดไปเลยนะ เดี๋ยวรอบนี้ลงสี่สิบบาทนะครับแล้วก็ทุกคนก็ดูทางขวามือนะครับจะเห็นตอนนี้ห้องส่วนใหญ่เป็นสไตล์ตัดนะครับ โอเคห้องสี่เห็นห้องสี่ไหมครับขึ้นมาเป็นน้ำเงินนะถ้าเราอยู่ต่อเราโดนแน่นอนนะ เออดีนะครับที่ผมย้ายห้องนะ สูตรตัดใช่ว่าจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็ต้องดูห้องดีๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันต่อ โอเคครับฝั่งเราเก้าแต้มครับยังไงยังไงยังไงสิ โก้งไป เฮ้ยเอาไพ่หลุดมือนะโอ้โหจั่วเป็นสี่เลยนะ โดนเลยนะทุกคน โอ้ห้องนี้ไม่ดีเลยนะ โอเคไม่เป็นไรครับเราก็หาห้องต่อนะ ห้องหกนะตอนนี้ห้องหกน้ำเงินขึ้นมาสองนะครับดูจากสเต็ปนี้เนี่ยก็แน่นอนนะครับตัดไปเลยครับร้อยทางร้อยก็ตัดไปเลยนะ โอเครอบนี้เราลงบทตัวเลยนะ ต้องเร่งนิดนึงนะต้องเร่งนิดนึงทุนเรามาน้อยนะครับเราก็ต้องทำรอบหน่อยนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะทุกคน ก็กะว่าก็สักสิบ สิบเท่าก็โอเคนะทุกคนสิบเท่านี้ก็หกร้อยเลยนะจากหกสิบบาทเนี่ยก็ถือว่าเยอะนะ ก็ไม่รู้จะทำได้ถึงหรือเปล่านะก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยทุกคน โอเคเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันต่อนะ นี่ผมก็เลือกห้องไปพลางๆนะครับ เผื่อว่าห้องนี้มันจบปุ๊บแล้วเราเข้าเราก็ได้เปลี่ยนห้องเลยนะ เว้นเร็วนะครับ โอเคเราเปิดมาเราแปดนะครับ ฝั่งเขายังไงฝั่งเขาบอดเราบล็อกเก้าเรียบร้อยครับ มาแล้วครับไม้ที่สองของเรา โอเคผมดูห้องแล้วก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ห้องอื่นๆเนี่ย เพราะวันนี้ผมมาหาห้องตัดอย่างเดียวนะ ก็ย้ายห้องไปเรื่อยนะ ก็ ห้องอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่นะทุกคน โอ้ห้องเจ็ดก็โอเคนะ ห้องหกก็โอเค แต่ต้นห้องไม่ค่อยสวยนะ งั้นเราอยู่ห้องนี้ก่อนแล้วกัน นะ แล้วก็ตามไปเลยนะ ปิงปองนะ ผมบอกแล้วว่าเราเล่นตัดนะ เราก็ตัดสีอย่างเดียวเลยนะ เราจะไม่ซ้ำนะ เออ ถ้าไม่มั่นใจจริงๆ ผมจะไม่ซ้ำนะ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะใช้เทคนิคอะไรในการอ่านห้องนะ ก็เล่นเทคนิคตัดตัดไพ่นะ เป็นเทคนิคที่เล่นง่ายมาก โอเค แต่จังหวะนี้เราห้าแต้มครับ ฝั่งเขายังไง โอ้โห ห้าเสมอครับ แม่ ถ้าจั่วหนึ่งมาสักใบนะ เราก็ชนะไปแล้ว โอเค ผมเจอเสมอบ่อยมากเลยนะ ก็อยู่ห้องเดิมนะครับตอนนี้ อยู่ห้องเดิมไปก่อน โอเค โอ้ ห้องสามสวยนะ ห้องสามสวยมาก สไตล์อย่างนี้น่าไปนะครับ ถ้าใครเห็นก็ไปได้เลยนะ สวยครับ สวย อันนี้สวย แต่มันมีแดงมาหนึ่งครั้งนะครับ เป็นแดงสามนะ ซึ่งก็ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ แต่ก็ไปลองได้นะ แต่ถ้าใครไม่มั่นใจเนี่ยก็ดูไปก่อนก็ได้นะ ไม่ต้องแบบเห็นห้องมันสวยก็ต้องรีบลงอย่างนี้ไม่โอเคนะครับ ก็บางทีอาจจะเปลี่ยนพอดีนะ โอ้โห จังหวะนี้ป๊อกเก้าเสมอนะ ก็บางทีอาจจะแบบมันมันถึงจังหวะตัดของมันพอดีนะครับ แล้วเราไปเราคือซวยนะครับ อย่างนั้นอ่ะ ก็ต้องดูให้ดีๆนะครับ ซึ่งก็แนะนำเลยว่าสูตรการตัดไพ่นี้ อ่า ต้นห้องเล่นได้ดีมาก โอเค เราเกริ่นกันมาเยอะแล้วก็มาลุยกันต่อมา ก็ซ้ำไปเลยนะ ก็หยอดเสมอไปแล้วกัน เพราะว่าผมไปตรงไหนก็มีเสมอนะ เผื่อมันจะพุกนะทุกคน ถ้าได้ก็แปดเท่าเลยนะ ร้อยหกสิบเลยนะ ยี่สิบบาท ก็ถือว่าเยอะนะครับ โอเคลุ้นไพ่กันต่อนะ ฝั่งเราเปิดมา โอ้ เขาห้าแต้มนะ เราบล็อกเก้าไม่เก้าหลังมาเก้าหลัง โอ้โห จั่วหนึ่งมาครับ ฝั่งห้ายังไง ฝั่งห้าจั่วเป็นหนึ่งเป็นหก เราจั่วแปดเป็นเก้าไป จั่วเจ็ดเป็นแปดครับสวยงาม เขาจั่วห้าหลังเป็นหนึ่งแต้มนะโอเคเรียบร้อย แม่ ขอแปดได้เจ็ดนะครับก็ดีนะครับก็ดี โหห้องห้านี้ก็สวยนะครับถ้าไปตามสไตล์ปิงปองนะ ถือว่าโอเคเลยนะครับแต่ว่ารอบนี้เรามาเล่นห้องตัดนะ ก็ไม้นี้นี่ผมขอย้ำนะครับผมบอกแล้วนะครับว่าถ้าไม่มั่นใจผมไม่ย้ำนะซึ่งผมบอกเลยว่าห้องนี้เนี่ย สเต็ปมันค่อนข้างจะนิ่งนะครับสามรอบนะเหมือนกันเลยนะ ก็รอบนี้ค่อนข้างจะเป็นน้ำเงินนะโอ้โหเราห้องสามนะครับทุกคน ห้องสามสวยมากนะ ก็น่าไปนะครับ มันไม่ไม่ย้ำเป็นสามเลยนะครับห้องสามเนี่ย มันตัดสองตลอดเลย โอเคเราดูห้องอื่นกันไปเยอะแล้วมาลุ้นห้องเรากันต่อ เขียนไม้นี้ผมว่ายังไงก็ต้องน้ำเงินนะครับป๊อกเก้าไปเลยครับจั่วสี่มาเป็นป๊อกเก้าโอเคจั่วสองเป็นเจ็ดได้อยู่ฝั่งนู้นยังไงเรียบร้อยครับเขาจั่วเก้าจั่วสองเป็นสี่ แม่ไพ่มันขึ้นมาก่อนนะ บางทีก็เป็นอย่างนี้ครับเซิร์ฟเวอร์เขาไม่ค่อยเสถียรนะครับทางเราเห็นก่อนอะไรเงี้ย ภาพมาก่อนนะ อ่าไม่ใช่ภาพนะไอกระดานคะแนนเนี่ยจะมาก่อนภาพนะ ไม่ต้องแปลกใจนะทุกคน โอเคห้องนี้ก็อยู่ต่อนะอยู่ต่อตัดไปเลยนะ สวยนะผมบอกแล้วครับว่าผมไม่มั่นใจผมไม่ลงนะทุกคนดูดูไพ่สิ อันนี้เป็นสองตัดหนึ่งนะครับน้ำเงินสองแดงหนึ่งน้ำเงินสองแดงหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าสองตัดหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็การเล่นบาคาร่าเนี่ยมันก็คล้ายๆสล็อตนะครับก็อยู่ในช่วงเวลานะครับ ก็ใช่ว่าเข้ามาแล้วจะเล่นได้เลยนะก็ต้องดูห้องดีๆนะครับ แล้วจังหวะนี้ฝั่งเขาเจ็ดแต้มแต่ของเราสิบนะครับโจเก้าหลังมา เราบอดนะ ห้องมันย้ำนะทุกคนผมบอกแล้วนะครับว่าบางทีนะครับถ้าเราไปแล้วเราเห็นมันสวยเงี้ยแต่มันมันเป็นจังหวะที่มันตัดมันซ้ำพอดีนะ มันไม่ตัดอย่างที่เราคิดนะคือซวยนะครับ ก็ต้องดูดีๆนะ เดี๋ยวผมย้ายมาห้องสามแล้วกันนะผมสังเกตมาสักพักแล้วห้องนี้สวยมากเลยนะ ไม้นี้แดงไหมโอเคไม้นี้เป็นน้ำเงินนะ โอเคเดี๋ยวผมขอดูห้องแป๊บนึงนะครับ โอเคผมคิดว่าน่าจะไปที่แดงนะครับ มันไม่น่าจะเป็นน้ำเงินสองตัดหนึ่งนะ โอเค ก็เดี๋ยวรอดูไพ่นะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าไม้นี้ แต่เท่าที่ผมดูก็คือแดงนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันต่อนะทุกคน โอ้โหเขาเก้าเลยนะอย่าโกงอย่าโกง สวย ฝั่งเขาจั่วแค่หนึ่งแต้มก็พอ โอ้โหจั่วห้านะฝั่งนู้นยังไง โอ้เรียบร้อยสวย เขาโค้งนะแล้วเราจั่วสี่หลังเป็นหกนะ โอเค กินน้ำไปนึงทุกคน คอแห้งนะคอแห้ง โอเคทุกคน มาต่อกัน เราดูห้องกันก่อนนะ นี่ห้องนี้ก็น่าก็ไปต่อได้นะ ทันไหม ไม่ทันนะ ลังเลไปหน่อยนะ คิดว่าน่าจะไปแดงนะครับทุกคน โอเคฝั่งน้ำเงินบอดนะ โอ้โหฝั่งแดงก็บอดนะลุ้นใบสามนะครับ โอ้ยเขาก้าวหลังนะครับโอเคดีนะที่ผมไม่ไปนะเมื่อกี้ดีที่ลงไม่ทันนะ เกือบแล้วนะเกือบแล้วเกือบโดนแล้ว ตอนนี้เป็นสไตล์ปิงปองนะก็ตามได้นะครับอย่างนี้ก็ตามได้ ถ้าสมมติว่าใครมาตั้งแต่ไม้ที่สองนะ แล้วเจอสไตล์อย่างเงี้ยตามตามยาวๆเลยครับไม่ต้องไป นอกกรอบนะครับเพราะว่าเรายังกำไรอยู่นะ กำไรจากไม้แรกๆนะครับก็ซึ่งถ้าเราแพ้แค่รอบเดียวเนี่ยก็ไม่ขาดทุนนะ ก็แนะนำนะครับเล่นเท่าเดิมเลยแล้วก็ตามไปจนมันกว่าจะ เปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะ มันมีหลากหลายนะเทคนิคบาคาร่าเนี่ยต้องศึกษากันเรื่อยๆนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันต่อ โอเคเราเราบอดนะเขาสามแต้มจั่วเก้าหลังมา โอ้โหเราจั่วศูนย์นะ ลุ้นไปสามนะคุณโอเคสวยงามครับจั่วสี่มารอดตายไปนะ สองก็สวยนะเป็นขั้นบันไดนะครับอันนี้ ขั้นบันไดเล่นยากนะครับไม่ค่อยแนะนำ ทีนี้ผมก็ตามไปเรื่อยๆนะครับ อย่างที่บอกนะครับถ้าเราได้มาไม้แล้วเนี่ยเราก็ตามไปเลยนะเพราะว่าถ้าเราแพ้ไม้ต่อไปเนี่ยก็ยังไม่ขาดทุนนะครับก็เท่าทุนอยู่ดีนะ แต่ถ้าฟุกๆนะครับมันเป็นปิงปองยาวๆนะครับก็ง่ายๆเลยคือเน้นๆนะกำไรเน้นๆ เดี๋ยวเรามาลุ้นไพ่กันต่อ โอเคฝั่งเราหนึ่งแต้มฝั่งเราก็หนึ่งแต้มนะครับแต่ฝั่งเราเปิดแปดมาเปิดแปด โอ้โหนึกว่าแปดนะจั่วสิบ โอ้ยฝั่งเขาก็จั่วสิบทุกคนลุ้นไปสามไปสามไปสามมา สวย สวยงามครับ แล้วฝั่งนู้นโก้งไปเออเออตรงนั้นดิ เออสวยคน มาครับมาขึ้นมาสามร้อยแล้ว ผมบอกแล้วนะห้องปิงปองเนี่ยตามไปเลยครับจังหวะนี้ตามไปเลยนะ แต่ถ้าใครมามาทีหลังเนี่ยแล้วมาเจอยาวๆอย่างนี้เนี่ยไม่แนะนำนะ เผื่อเจอจังหวะนรกนะครับเจอตัดปุ๊บเข้าไปเรียบร้อย ผมโดนบ่อยนะผมโดนบ่อยมาแบบ มาหลำๆนะเขาเรียกมาหลำๆนะ มาไม่ดูทรงห้องนะ เห็นสวยไม่ได้ก็มานี่ปิงปองเต็มเลยนะทุกคน ถ้าเออใครอยากลองของนะลงพร้อมกันทุกห้องนะครับทุกคน แต่ไม่แนะนำนะครับถ้ามันตัดพร้อมกันทุกห้องก็ก็เจ็บตัวนะเจ็บหนักนะ ผมเคยลองมาแล้วนะผมโดนนะ <laughs> โอเคมาดูไพ่กันต่อนะฝั่งเขาห้าแต้มครับจั่วอะไรมาเขาจั่วเจ็ดเป็นสองแล้วจั่วแปดเป็นเก้าไปจั่วแปดมา เราจั่วสามเป็นสี่ได้อยู่โอเคเรียบร้อยไม้นี้ได้อีกหนึ่งไม้ อ่ะทุกคนเห็นห้องสีไหมครับตัดมันขึ้นมาแล้วนะงั้นถ้าเล่นหลายๆห้องคือเราโดนแล้วนะ ผมบอกเลยว่าอ่านี่ห้องห้องนี้ก็โดนนะห้องห้าก็โดนห้องสี่ก็โดนนะ ซึ่งเมื่อกี้ถ้าเราลงพร้อมกันทุกห้องเนี่ย ได้ไม้เดียวเองนะเอ้ยไม่ได้ไม้เดียวดิ โดนนะโดนขาดทุนไม้หนึ่งนะ แต่มันก็มันก็ใช่ว่าลงหลายห้องมันจะดีนะ โอเคแต่ผมว่ามันยาวแล้วนะมันยาวเกินไปแล้วนะจังหวะนี้ผมว่า มันต้องซ้ำนะครับ ผมบอกแล้วถ้าผมไม่มั่นใจผมจะไม่ซ้ำนะ ก็ต้องอ่านห้องให้ขาดนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมแนะนำนะครับก็ไม่ต้องไปไปซ้ำมันนะตามจนกว่ามันจะตัดนะครับแต่ว่าไอ้นี้ผมลองของนะครับ ลองของเองครับไม่แนะนำให้ทำตามนะวิธีนี้ โอ้โหนั่นไงทุกคน ผมลองของนะโดนเลยนี่ถ้าตามดีๆผมก็บวกแล้วนะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรกี้ลองของไปหน่อย โอเคผมขอเช็คอีกรอบหนึ่งก่อนนะ เริ่มไม่มั่นใจแล้วทุกคนมันเริ่มยาวแล้วนะ ผมขอดูห้องอื่นก่อนนะ มันมีห้องสวยๆ ห้องค่อนข้างสเปะสปะนะครับไม่ไม่ตรงกับสูตรที่เราจะเล่นนะครับ ก็เดี๋ยว รอรอบหนึ่งก่อนแล้วกันนะ ถ้าห้องนี้ไปปิงปองเนี่ยก็น่าจะไปต่อนะครับ น่าจะนะ โอเคฝั่งแดงมาเก้าแต้มครับฝั่งน้ำเงินบล็อกเก้าฝั่งแดงสามแต้มโอเคครับน้ำเงินซ้ำแม่มาซ้ำไม้นี้นะครับไม่ซ้ำไม้ที่แล้วนะ ผิดจังหวะไปหน่อยนะครับ โอเคจังหวะอย่างนี้ก็แน่นอนครับตัดสิครับรออะไร อย่าช้านะครับ แต่ก็กลางห้องแล้วนะก็มีโอกาสนะครับที่น้ำเงินจะขึ้นเป็นสามนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเราจะรอดหรือเปล่า แต่ก็หวังว่าจะรอดนะทุกคน <laughs> หวังว่านะ นี่ก็เช็คห้องไปเรื่อยนะครับก็ จริงๆเราควรเล่นหลายๆห้องก็ได้นะครับถ้าห้องมันสวยจริงๆนะ หาห้องสวยๆกับสูตรที่ต้องการนะครับ แล้วก็เล่นหลายห้องได้นะ โอเคเดี๋ยวมาดูไพ่กันต่อนะ โอเคเราสามแต้มเขาศูนย์แต้มแล้วจังหวะนี้เขาจั่วไปสองมาเป็นห้าแต้มเราจั่วห้าเป็นแปดเรียบร้อยครับป๊อกแปดไป บอกแล้วนะครับว่าอ่าสูตรตัดไพ่นะครับมันเป็นสูตรที่เล่นง่ายนะ ถือว่าเป็นสูตรทำเงินเลยก็ว่าได้นะครับ เหมือนจังหวะอย่างนี้นะครับถ้าน้ำเงินขึ้นมาสองนะแล้วก็แดงตัดมาหนึ่งเนี่ย เรารอก็ได้นะเผื่อแดงมันขึ้นมาสองนะแล้วก็ค่อยลงรอบหน้าก็ได้นะครับลงตอนมันตัดก็ได้นะ นี่ก็เป็นการเล่นแบบ play safe นะครับ save งบนะครับไม่ให้โดนหนักนะ แต่ ผมก็ลุยไปเลยนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับถ้าเรามานั่งรอเนี่ย วันนี้ผมก็นั่งเล่นมาก็ ก็หลายนาทีแล้วนะ โอเคจังหวะนี้เราจั่วหกมาครับ ไว้สองขอเป็นสามแต้มเป็นป๊อกเก้าไปเลยจั่วสามมา จั่วสาม โอ้โหไม่จั่วสามนะจั่วแปดเป็นสี่ได้อยู่โอเคเรียบร้อยเอาสิบหลังเป็นบอร์ดไป สวยงาม ตอนนี้ทุนละหกสิบบาทนะครับกระโดดขึ้นมาเป็นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วนะ นี่ถือว่าเราสามารถลุกได้เลยนะทุกคนแต่ห้องมันสวยนะ ไว้สักไม้แล้วกัน นะ ขอเป็นพันหนึ่งไปเลยกลมๆนะกลมๆ เออเจอห้องสวยๆอย่างเงี้ยก็ต้องยาวๆนะ โอเคผมขอเช็คไพ่แป๊บนึงนะครับ ไม่มั่นใจนะครับก็ต้องดูนิดนึงนะครับ ก็ต้องไปน้ำเงินนะไม้นี้ เท่าที่ดูว่าไปน้ำเงินแหละ นะน้ำเงิน เดี๋ยวมาดูไพ่กันนะ เออหกแต้มครับ ไปสองว่าไง โอ้เราลดแต้มเฉยเลย ที่เขาบอดอยู่ครับยังมีสิทธิ์ยังมีสิทธิ์ ไปสาม สวย สวยงามครับทุกคน เราเก็บแต้มมาสามแต้มนะ โอเค ขึ้นมาเป็น หนึ่งพัน บาทนะครับจากทุนแค่หกสิบบาทนะขึ้นมาเป็น หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ ก็ทุนหกสิบบาทนะครับขึ้นมาเป็น หนึ่งพัน บาทเลยนะครับอ่าวันนี้นะที่เรามาใช้เป็นเทคนิคการตัดไพ่นะครับหาห้องตัดนะครับเล่นแต่ห้องตัดนะ ก็ขึ้นมาเป็นสิบกว่าเท่าเลยนะทุกคน โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ